ถ้าคุณไปชนบทที่ญี่ปุ่น อย่าออกจากบ้านหลังจากเที่ยงคืน ไม่อย่างนั้นอาจจะเจอกับกาชาโดกุโระหรือว่าผีโครงกระดูกนั่นเอง ซึ่งกาชาโดกุโระนั้นเป็นผีโครงกระดูก และมีความใหญ่มากถึง สิบห้า เท่าของมนุษย์ปกติ นอกจากนี้มันก็แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็เชื่อกันว่ามันสามารถทำให้ตัวเองล่องหนได้ด้วย ซึ่งสำหรับคนที่ไม่เชื่อฟัง และออกจากบ้านไปพบเจอกับกาชาโดกุโระนั้น มันก็จะฆ่าคุณอย่างโหดเหี้ยม หากว่าเจ้ากาชาโดกุโระนั้นอยู่ข้างหลังคุณ มันก็จะมีเสียงนี้ และจะถูกมันกัดกินหัวของคุณ และดื่มเลือดที่สาดออกมาจากตัวของคุณ และกระดูกของคุณก็จะมาถูกต่อเติมเป็นส่วนหนึ่งของมัน เชื่อกันว่าเจ้ากาชาโดกุโระนั้นเกิดจากการที่มีกลุ่มคนที่เสียชีวิตมากมายมารวมตัวกัน เช่นกลุ่มคนที่เสียชีวิตจากสงคราม เรือล่ม หรือเสียชีวิตจากอดอยาก ศพเหล่านี้ที่เสียชีวิตนั้นไม่ได้รับการฝังตามพิธีกรรมทางศาสนาทำให้วิญญาณอาฆาตของพวกเขามารวมกัน จนกลายเป็นกาชาโดกุโระ